เดี๋ยวเรามาชมเนื้อกันดีกว่านะครับผม นะครับเก่าไหมครับเก่าเนาะ ว่าไงครับเพื่อนๆว่าเก่าไหมครับผมก็ว่าเก่า นะครับ มาชมเนื้อกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมเคยโชว์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมา ชมเนื้อกันนะครับผม มีสิ่งที่น่าสนใจไหมเอ่ยเพื่อนๆครับชม ชมครับมีสิ่งที่น่าสนใจไหมครับไอ้นี่ครับจะชี้ให้ดูครับ น่าจะเป็นไปได้ไหมเอ่ยนี่นะครับ เหล็กไหลหรือเปล่าครับผม อ่า ให้ชมนะครับ น่าจะใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดู ถัดไปเลยนะครับผม เพื่อนๆครับช่วยกันพิจารณาหน่อยครับนี่อะไรเอ่ย เป็นมวลสารอะไรครับ ผงขี้เถ้าไม่ใช่ เม็ดดำหรือเปล่าครับ ก้านธูปป่ะ นะครับไปช่วยกันพิจารณานะครับไปเฟรมถัดไปนะครับ จุดนี้คืออะไรครับนะครับ นะครับ ผมเดี๋ยวผมต้องรีบแหละแบตเตือนผมแล้ว นะครับ ดูรอยแยกนะครับรอยแยกรอยแตกนะครับ ซึ่งท่านจะมีมิตินะครับรอยแยกรอยแตกนะครับ ยุดหดยุดยดอะไรนะ มีหดมียุบมีย่นมีย่อนะครับ นี่เป็นแคลไซต์นะครับ อะลาโกไนท์นะครับขาวๆอะลาโกไนท์นะครับอะลาโกไนท์ นะครับเป็นแคลไซต์นะครับ เราไปดูจุดอื่นต่อครับ อันนี้อะไรผมก็ไม่ทราบได้นะครับ เนี่ยครับก็ก้อนนี้นะครับผม นะครับ เราไปจุดอื่นกันต่อนะครับผม เนี่ยคราบสีแบบนี้ผมเคยเจอหลายองค์เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ นะครับ จะขึ้นเนี่ยออกสีส้มๆหน่อยเหลืองๆส้มๆนะครับ ดีครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมตามหา ในองค์พระ สมเด็จ หลังองค์พระปฐมเจดีย์ เนื้อหามวลสารที่ผมต้องการเจอคือ ผงทองคำครับ ผมได้พบแหละ <coughs> ก็เป็นเครื่อง การันตีได้เนาะ มวลสารของ เจ้าคุณสมเด็จโตเนี่ยจะต้องมี ผงนะครับ จะต้องมี ผงตะไบเงินตะไบทองนะครับ ผสมด้วยนะครับผม ก็ องค์นี้ผมก็ได้พบเจอแล้วนะครับหลังจากที่หาหลายๆจุดแล้ว ทั่วองค์พระแล้วก็ได้พบแล้ว ว่า ผง ตะไบทองนะครับที่ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้ใส่ไว้ด้วยนะครับสำหรับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ เรียกว่า ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่ครับเมาส์สีเหลืองที่ผมชี้นี่นะครับนี่แหละครับคือ ผงทองคำครับที่โดน แคลไซต์ผลึกแคลไซต์ คุมอยู่นะครับ ที่โดนงอกทับทับนะครับ นะครับผม ตรงเมาส์ผมชี้นะครับเดี๋ยวผมเอานี่ชี้อีกทีนะครับ จะสังเกตได้ว่า นะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นผลึกแคลไซต์แล้วนะครับ โดนปกคลุมด้วยผลึกแคลไซต์นะครับเนี่ย ที่ที่จะเกิดผลึกแคลไซต์หนาขนาดนี้ ทับถมมันขนาดนี้ ใช้ระยะเวลานานนะครับ เนี่ยครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ท่านถูกเคลือบแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะส่องไฟฉายเข้าไปนะครับ ให้ท่านได้เห็นจุดนี้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกระทบแสง นะครับเป็นเป็นแวววาวออกมาเลยนะครับ โดนแสงแสงไฟฉายส่องเข้าไปนะครับผม เราเห็นไหมแคลไซต์ ผลึกแคลไซต์นะครับ ชัดเจน นะครับ ความงดงามเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นท่านที่ มี พระสมเด็จ หลัง เจดีย์ หลังองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย ก็เชื่อได้ว่า สมเด็จท่านสมเด็จเจ้าพระคุณ สมเด็จโตเราเนี่ย เป็นผู้สร้างนะครับ เพราะว่าท่าน เท่าที่สืบค้นมามีคนเล่าว่าท่านเป็นประธานในการจัดสร้างนะครับ ในการปฏิสังขรณ์ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลา นานนะครับ ก็ ตั้งแต่สองสามเก้าหกถึงสองสี่หนึ่งสามนะครับ ก็ระยะเวลาการปฏิสังขรณ์เนี่ย ตั้งแต่ช่วงปลายรัชกาลที่สี่ถึงต้นรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นระยะเวลาสิบเจ็ดปีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่ ระยะ เวลาที่สั้นๆนะครับ สองสามเก้าหก ไปถึงสองสี่หนึ่งสามนะครับ เพราะงั้นท่านจะ จัดสร้าง พระสมเด็จที่แจก สำหรับผู้มีจิตศรัทธามาทำบุญเนี่ยอยู่ในช่วงในช่วงหนึ่งนะครับระหว่าง ช่วงที่มีการปฏิสังขรณ์ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ สองสามเก้าหกถึงสองสี่หนึ่งสามนะครับ เพราะฉะนั้น พระพิมพ์นี้นะครับ ก็จะต้องจัดสร้างอยู่ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ยัง ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เท่าที่สืบค้นมาว่า อยู่ช่วงไหนนะครับ แต่เห็นมีบางท่านบอกว่าอยู่ช่วงที่สามช่วงที่สี่ครับ นะครับ ถึง อยู่ในช่วงที่สามที่สี่นะครับช่วงปลายรัชสมัยของรอสี่นะครับถึงรอถึงต้นรอห้านะครับ อันนี้ก็เป็นที่ ประจักษ์นะครับว่าการ ตกผลึกนะครับ การมีมวลสาร นะครับ ตกผลึกได้ขนาดนี้นะครับ เพราะงั้นอายุพระ หลังองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย ถึงยุคนะครับ เพราะ ไม่ฉะนั้น การตกผลึก ของ แคลไซต์จะไม่ได้อย่างนี้นะครับ คือท่านเคลือบทั่วองค์นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดู จุดที่สองนะครับ ผมพบอีกนะครับผงทองคำนะครับ อ่า จุดนี้จะชัดเจนหน่อยนะครับ เห็นความวาวไหมครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ นี่คือผง ตะไบทองนะครับ สะท้อนแสงเล่นไหมครับเดี๋ยวผมจะ เบาแสงนะครับ แล้วท่านดูผลึกครับผลึก นะครับ ผลึกแคลไซต์ครับ เต็มไปหมดนะครับ ก็ ไปพิจารณากันนะครับ ว่า พระสมเด็จหลังองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับ น่าจะส่งยุคไม่เอ่ยนะครับผม ผลึกแคลไซต์เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นผลึกแคลไซต์นะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟ ไฟฉายส่องเข้าไปอีกทีนะครับ เป็นไงครับ ความงามครับ เห็นไหมครับความงดงามของผลึกแคลไซต์นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ เราเห็นเม็ดทองไหมครับ เห็นผงทองไหมครับ ท่านว่ายังไงกันเอ่ย เพื่อนๆครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวไฟฉายส่องให้ดูนะครับ นี่ปิดไฟแล้วนะครับ เป็นไงครับผลึกแคลไซต์ นะครับ ผลึกแคลไซต์งดงามมาก เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมทำเป็นสีเทาให้ดูครับ อ่า เห็นไหมครับ โอ้โห เนี่ยดูสิครับ เห็นไหมครับ มีเทาขาวดำนะครับ เป็นไงชัดเจนนะครับ ผลึกแคลไซต์ อันนี้เม็ดทองนะครับ ผงตะไบทองนะครับ อ่ะ ทองคำเราก็เห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา จะมีพระกำแพงไหมครับ เนี่ยจุดนี้นะครับ เนี่ยดูเมาส์ผมนะครับ น่าสงสัยอยู่นะครับ น่าสงสัยอยู่นะครับ ที่เมาส์ผมชี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เห็นกันชัดไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปฉายส่องอีกทีเห็นชัดไหมครับ เนี่ยครับ ใช้พระกำแพงนะครับ ช่วยกันพิจารณานะครับ โอ้โหแคลไซต์เดี๋ยวเราไปจุดไปหาดูที่ชัดๆนะครับ เอามาเพื่อนๆว่าใช่ไหม ใช่พระกำแพงไหมครับ ช่วยกันพิจารณานะครับ นี่ครับ ใช่ไหมเอ่ย ท่านว่าใช่ไหม หรืออาจจะไม่ใช่พระกำแพง หรือว่าเป็น มวลสารของ พระ ของพระอะไรเอ่ย <laughs> ครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อ เข้าไปพิจารณากันเอาเองนะครับผม เพื่อนๆดูดำๆนี่แหละ เนี่ยครับ เม็ดดำด้วยครับผมเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เศษก้านธูปหรือเปล่าครับ ดำๆเนี่ยครับแต่ถูกปกคลุมแล้วนะครับ ด้วยแคลไซต์เดี๋ยวผมส่องไฟส่องเข้าไปให้ดูเนี่ยครับ ถูกแคลไซต์ปกคลุมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ท่านดูครับท่านดูเพื่อนๆดูครับ ผมเอาไฟ ส่องเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้เห็นประกายของผลึกนะครับผม นะครับ ความงามเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อ ก็แล้วแต่นะครับ เรามาศึกษาด้วยกันใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อแล้วแต่เป็นสิทธิของเพื่อนๆนะครับ เพียงแต่เอามาให้ชมนะครับว่า น่าน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม จุดนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่า ใช้ผงตะไบเงินหรือเปล่าครับ นะครับผม แต่ท่านมีความวาวนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าใช่ผงตะไบเงินหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปครับ เพื่อนๆครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเศษ ผ้ากำแพงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ย นี่ น้ำมันเนี่ยระเหยมันนะผมว่าเป็นน้ำมันนะเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยระเหยไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นพวกแบบ น้ำมันน้ำหวาน หรือน้ำว่านหรือน้ำมันตังอิวหรือว่า น้ำอ้อยเคี่ยว นะครับระเหยไปหมดแล้วครับนะครับ นะครับผม เพื่อนๆครับ ช่วยพิจารณาหน่อยนะครับว่านี่คืออะไรนะครับผม ไม่น่าจะใช่รักมั้ง เป็นก้อน โลหะหรือเปล่าครับ นะครับทำไมมีมิติ สูงต่ำเนาะ เป็นมวลสารหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะ สาดแสงเข้าไปนะครับ โอ้โหท่านถูก เคลือบด้วยแคลไซต์แล้วครับผม เห็นไหมครับ พื้นที่ถูกถูกแคลไซต์เคลือบแล้วครับผม อ๋อ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เป็นอะไรนะครับ <laughs> ก็ชมกันไปนะครับศึกษากันไปด้วยกันนะครับผม อันไหน ได้ประโยชน์ท่านก็เอาไปนะครับ เอาโซนนี้ก็ให้เพื่อนๆดูเนาะ เนื้อท่านก็ปีแยกแล้วแหละ ย่น หดย่นแยก นะครับ รอยแตก ก็มี แคลไซต์มาเชื่อม นะครับ อันนี้เป็นภาพขยายนะครับผม ขยายใหญ่มากนะครับ เห็นไหมก็มีแคลไซต์มา เชื่อมต่อนะครับผม แล้วก็เนื้อท่านก็แยก ยุด ไม่ใช่ ยุบ ยุบย่นย่อนะครับแยก เป็นมิติและ รอยปีแยกก็มีเนี่ย แคลไซต์ก็มาเชื่อมนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เป็นแผ่นไม่ได้เป็นแผ่นนะครับ มาส่วนสุดท้ายแล้ว ก็มาให้เพื่อนๆดูเนาะ การเวลานะครับ ที่จะทำให้เกิดผลึกแคลไซต์ โมเลกุลของแคลไซต์ เป็นผลึก ทับถมกันเคลือบ เชื่อมต่อกันเนี่ย ไม่ใช่ ง่ายๆนะครับ ต้องใช้การเวลานะครับ นะครับ ผมก็จะให้ท่านชมนะครับ ของเฟรมนี้นะครับความงดงามนะครับ นะครับผม ความงดงามของ ผลึกแคลไซต์นะครับ แล้วผมจะให้ดูท่านดูตรงนี้นะครับ โอ้ยโทษทีครับ นะครับผม นี่ครับ เนี่ย โมเลกุลต่อเชื่อมกันเนี่ยดูดิครับ มีมิติครับทุกที่อ่ะเห็นไหมครับ เป็นมิตินะครับที่เคลือบอยู่นะครับนี่เคลือบอยู่ นี่พื้นนะครับพื้นผิวอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับเนี่ยพื้นผิวเนี่ย คือเนื้อนะครับ แต่โดนเคลือบด้วยแคลไซต์นะครับผลึกแคลไซต์นะครับเนี่ยครับ นะครับเนื้อก็ยุบย่นย่อนะครับ เนี่ยเนื้อ นะครับเนี่ยเนื้อแต่ว่าท่านถูก ผลึกแคลไซต์เคลือบอยู่นะครับ อ่าแล้วผมจะให้ท่านดู ผมจะเอาเข้าไปนะครับ อีกสักหน่อย เห็นไหมครับ ชัดเจนขึ้นไหมครับเดี๋ยวผมทำเป็นสีเทาให้ดู เป็นไงครับ เนี่ยครับ ผึกแคลไซต์อย่างนั้นนะครับเนี่ย ที่คุมอยู่เนี่ยครับ แคลไซต์อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ให้ไปพิจารณากันนะครับ ว่า พระสมเด็จหลัง องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย ใช่ ถึงยุค ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตหรือไม่นะครับ ก็เพื่อนๆไปพิจารณากันนะครับ ก็เป็นความรู้เนาะ ก็ดูไปดูเนื้อหาก็ เป็นความรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว เมื่อกี้ไฟฉายหลุดมือครับ เออ หลุดมือเฉย ภาพเลยเบลอเลยอ่ะ เอาใหม่ นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ความงดงาม เป็นไงครับ ผึกแคลไซต์ สวยมากๆครับ โอ้โห ผึก บางคนก็เรียกผึก ผึกเพชร โอ้โห ก็ไม่รู้จะพูดไงครับ โอ้โห เนี่ยหนาเลยนะครับ เนี่ยหนาเลยเนี่ย นี่ผิว อันนี้โดนเคลือบไปแล้วนะครับ เนี่ย พื้นเนี่ย แต่อันนี้หนาขึ้นมาอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะ นะครับผม ครับ เราก็มาสรุปกันนะครับ ตรงนี้เราก็ได้พบเนื้อหาไปแล้ว นะครับ สำหรับ พระสมเด็จ หลัง องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งดูครับ ท่านมีความเงานะครับ เพราะว่าท่านถูกเคลือบไปหมดแล้ว นะครับผม ก็ให้ท่านดูลักษณะของ ผิวพระนะครับ ว่ามีความเก่าแค่ไหนนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ชมความงาม ของ พระเก่าๆกันนะครับ ว่าความงามของท่านเป็นอย่างไร ท่านก็ได้ครบดูกันแล้วนะเป็นที่ ก็มีหลายสิ่งที่ว่าที่เราพบเจอนะครับจากการใช้ กล้องกำลังขยายสูงนะครับ นะครับผม นะครับเนี่ยครับ นี่คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นพิมพ์ปฏิรูปปฏิสังขรณ์นะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งมี บันทึกไว้นะครับผม ก็หลังจากที่ดูเนื้อ เนื้อขององค์พระแล้วท่านก็ไปพิจารณากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับอย่าลืมกดติดตาม ที่เขาเรียก Subscribe หรืออะไรนะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ